สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ FC ครับ
สวัสดีกันตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผมตอนเช้าๆก็บ่เช้าปานใดดอกก็สวยเติบอยู่กับตอนนี้เกือบ4โมงเลยหรือ4แล้ว
ยังบ่ทันฮอด
3โมงกว่าๆเกือบ4โมงนะครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันครับทีมงานเฮาคือเก่า เหมือนเดิมเนาะแต่มื้อนี้นี่ ให้ว่าที่เด็ดเลยมื้อนี้
เด็ดเด็ดเติบอยู่
เด็ดกว่าสุคลิป
บ่
สำหรับสายอาจารย์ไข่เด้
ครับอาจารย์ไข่
สายอาจารย์ไข่เม็ดเดียวเนี่ย คลิปนี้นี่ถือว่าเด็ดก็ทุกคลิปหลายคนคอมเมนต์มาต่างๆหน้าไอ้สิ่ง เลขที่ขาดไปก็ว่า61มั่ง ลางคนก็ว่าเลข1ลางคนก็ว่าเลข9เลขหยังไป
62กับ64ก็ยังมี30ก็มี
ซึ่งมันบ่ตรงประเด็นว่าซั่นอาจารย์ว่า
ครับ แม่น
บาดนี้ก็เลยมีการเรียกคนมีโชคเข้าไป
เมื่อวานนี่เอิ้นเข้าไปด่วน ตอนแรกทักมาก่อน เฮ็ดเวียกนะตากแดดนุ่งเสื้อได้เด้อว่าซั่นส่ง
เอา
แชทมาก่อน
คือว่าจั่งซั้น
พอดีผม เฮ็ดเวียกอยู่หน้าเมื่อวานบ่นุ่งเสื้อ
โอ้
ใส่แต่หมวก
แปลว่าเพิ่นส่องกล้องทางไกลมาเบิ่ง
บ่ดิเพิ่น
บ่
มาแต่ทางไหนบุเพิ่น ผ่านหน้าครับขี่รถผ่าน
โอ้ เพิ่นเห็นเพิ่นมีความเป็นห่วงเป็นใย
<laughs> เพิ่นรู้ว่าเป็นห่วงเป็นใยเห็นถอดเสื้อใส่แดด <laughs> บาดนี้เลยว่าเข้ามาหาจะเข้าแนวว่าซั่นด่วนเด้อว่าซั่น
ด่วนมากเลย
ด่วนมากมันสิลืมว่าซั่น
ว่างฮอดบักโจกตอนนั้น
บ่ทันได้ไปบ่ทันได้
บ่แน่ แน่
ทั้งเมื่อยก็เลยบอกว่าอาจารย์ตอนนี้เวียกกำลังยุ่งคักไปยังบ่ได้แลงๆผมสิเข้าไปเด้อ
คือตอนนี้ได้คาดหน้าไว้แล้วหน้าเป็นหน้าขี้ดินทรายยามันแกนก่อน
<laughs> กล้วยกับพ่อได้เอาลงกินน้ำ บาดนี้ตอนแรกนะครับหลังเฮ็ดเวียกก็เลยเข้าไปหาเพิ่น เข้าไปปึ๊บเพิ่นว่าย้านลืม
อืม
ย้านลืมว่าซั่นประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สอง เพิ่นอยากให้ความกระจ่างเพราะว่าคือจังเขาบอกเมื่อกี้นี่ล่ะต่าง้คนตีความไปต่างๆนานาต่างๆนานาเนาะ
โอ อืม
ก็เลยว่าบ้าว่าซั่น เป็นหยังคือว่ากันตีบ่ออกว่าซั่น
อื
เราว่า
ม
ก็ซั่นก็เขียนให้เพิ่นซะว่าซั่น
โอ้เอาของสั้นเลย
ครับเพิ่นก็เลยบอกว่าเขียนให้เพิ่นซะซั่นน่ะว่าซั่น
อืม
เดี๋ยววันห้าเทื่อมันออกมาบาดนี้
อืม
ผู้ตีบ่ออก ก็สิพลาดโอกาสจังซี่แหม
เดี๋ยวผมสิยกให้เจ้าเบิ่งนี่ปัญหาที่ให้มาผู้เขามาใหม่ก็ยังบ่ฮู้นี่ว่าปัญหาอีหยัง แม่นบ่เพิ่นให้มาจังซี่ปัญหาตัวเลข
ครับแม่น
<coughs> นี่
ศูนย์บ่ได้เขียนใส่เดี๋ยวไว้ได้เขียน
ปัญหาจังซี่เดี๋ยวสิเว้าสู่ FC ฟังตรงนี้ที่กิ่งบ่ว่างตรงนี้เป็นศูนย์
ครับแม่นที่จริงตรงนี้เป็นศูนย์ครับนี่
นะ เห็นบ่นี่ <coughs> เห็นบ่ ที่จริงตรงนี้เป็นศูนย์สาเหตุที่เฮ็ดว่างไว้นี่คือเตะถิ่มแล้ว
แม่น
เพิ่นเตะถิ่มแล้ว เอามาไว้พี่จ้ะ
ฮะ
เอามาเขียนไว้นี่จ้ะเขียนไว้นอกๆเขียนไว้นอกๆจ้ะเฮาสิได้เพิ่นสิได้เข้าใจว่าเฮาเตะถิ่มถ้าเทียบผู้ใดเอาผู้เอาศูนย์ไปใช้งานได้อีกนะ
เดี๋ยวไปนอกๆบ่
ถ้าเทียบผู้เพิ่นเอาไปใช้
เอาไว้
เขียนไว้แดงสีแดงละ
เดี๋ยวนี้เนาะ
เขียนไว้นี่ละ นั่นล่ะ ที่จริงศูนย์ที่อยู่ตำแหน่งหลักหน่วยเด้ออันนี้เตะออกมาแล้วก็เลยย้ายออกมาหน่อยนึง นี่ครับ นี่ปัญหาเพิ่นเป็นจังซี่ แต่ว่าแล้วปัญหา ตอนแรกอีหลีเพิ่นให้มาน่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนบ่
ตอนแรกไหนตอนแรกสองตัวเงินไหน
ตอนแรกสองตัวนะ
สองตัวยังคือเก่าอยู่
บ่
สองตัวที่ว่าน่าจะล่างนั่นบ่ หรือว่าจังไง
น่าจะล่าง
ครับยังคือเก่าบ่เปลี่ยน
บ่
ครับยังเป็น19คือเก่าอยู่
โอ้19
ครับยังเป็นกุ้งน้อยกุ้งฝอยคือเก่า19คือเก่าบ่เปลี่ยนครับ
โอ้เพิ่นบอกเขาว่ากุ้งนี่บ่
บ่เพิ่นว่าตอนมื้อนั้นเพิ่นให้ปัญหามาว่า กุ้งหลายๆแต่ว่ามีแต่กุ้งน้อยๆกุ้งฝอย
เพิ่นมาซ้ำนี่
ครับนั่นคือปัญหา
แต่ว่าเพิ่นก็เฉลยให้แล้ว
แรก เฉลยให้แล้ว
เป็นเพิ่นบอกว่า91คือ19
119
119ไม่
ไม่บ่เป็น119เลย
บ่
19 ครับผมน่าจะล่าง
19 น่าจะล่างแต่ผู้ที่ไปซับเป็น91ก็บ่เป็นหยัง
ครับ ก็บ่เป็นหยัง
เนาะ
ที่จริงมันต้องจังซั่นอยู่แล้วดิมันก็ต้องซับแม่นบ่
ครับ
ต้องซับขึ้นเทิงน้ำซับลงใต้น้ำไปจังซั่นเด้
โอ้นี่เนาะ
โดยปกตินะ
แล้วภาคหลังมาบัดนี้
ครับหลังจากนั้นก็ ในส่วนของปัญหา เลข3ตัว แม่นบ่ เข้าไปตอนแรก ที่เพิ่นให้ปัญหามาน่ะ
ครับ
1 ปีมีกี่วันเนี่ยเนาะมื้อนั้นก็เข้าไปนำกันแม่นบ่ 1ปีมีกี่วันก่อนครับ
แม่นเข้าไปนำกัน
ก็1ปีมีกี่วัน 365 366แม่นบ่ครับ แต่ว่าบัดนี้พอเฮาเข้าไปเพิ่นไปเว้าความฝันสู่ฟัง ในความฝันนี่เป็นจังซี่นะความฝันพระอาจารย์
เลขอีหลี
คือ เลขอีหลีคือเป็นจังซี่ มี คนมาเขียนเลขให้เนาะ
แม่น
ครับมีคนมาเขียนเลขให้4บรรทัด นะครับเลข4ตัวมีเลข563เลข0 4อยู่นี่แล้วก็63แล้วก็65สักพักหนึ่งมีผู้ชายนะครับเห็นแต่ช่วงข้างล่างลงไปนี่แหละย่างมา เอาไว้เห็นหยังเลข0นี่ว่าซั่นเตะมันทิ่มทำไมเห็นบ่ เลข0ปกติอยู่นี่มันก็เตะทิ้งออกมานี่เตะทิ้งปึ้งไปเลยฟงไปเลยเลข0ก็สิบ่เหลือแล้ว
เตะมากสิเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเตะขึ้นมาพี่เด้อ
ครับ
เตะมาพี่ เพิ่นบอกเพิ่นซี่เพิ่นเห็นลูกศรซี่ชัดเจนเลยนี่เพิ่นบอกว่าเตะขึ้นมาพี่สิ เตะขึ้นนี่เพิ่นวางซั่น เตะขึ้นมาพี่
แต่ว่าบ่ได้เตะมาใส่ท้ายเลข3เด้อเตะออกไปเลย
เตะออกว่าซั่นเตะไปทั้งพี่เตะขึ้นทั้งเทิงเพิ่นวางที่
ครับ ครับ
เพิ่นว่าของซั่น
นะครับเพราะฉะนั้น บางท่านก็เลยคิดว่าเอ้ยเพิ่นเตะขึ้นคิดว่าเพิ่นสิเตะมาใส่3 ก็เลยเขียนคอมเมนต์30
ครับ
03มาหั่นล่ะ
หลังจากหันมามือไปสันเข่าบัดนี้เพิ่นเว้าว่าจังไดบัดนี้
เมื่อไปสันเข่าเพิ่นเว้าว่าเลข0เนี่ย เตะทิ้งไปแล้ว บรรทัดนี่มันจะว่างแม่นบ่ มันต้องมีอหย่างสักอย่างเอาอหย่างเขียนลงนี่ แม่นบ่มันมีหยังขาดหายไป
แม่น
ซึ่งเฮาก็
ฮู้บ่ว่าตัวมันขาดตัวใด
แม่นฮู้บ่ว่าตัวใดขาดหายไปหลังจากเตะศูนย์ทิ้งไปแล้วตัวนี้มันว่างแล้ว เพราะฉะนั้นเลข3ตัวนี่จับซับไปซับมามันสิมีอยู่3หางเนาะ
แม่น
3หาง เพราะฉะนั้น63มีแล้ว65มาแล้วมันสิขาดตัวใดไปตัวนึง
ซึ่งเพิ่นบอกว่าตัวที่ขาดเป็นตัวคักความนี้
แมนตัวที่ขาดเป็นตัวพระเอก
ตัวพระเอกนี่ เป็นตัวพระเอก
เป็นตัวพระเอก เพิ่นก็เลยนั่นล่ะบอกตอนนั้นเฮาบ่ได้เขียนลงเนาะก็บ่ให้เขียนเฮาบ่ได้โชว์เพิ่นก็บอกว่าเว้าสู่
แม่น
FC ฟังโลดอธิบายเขาฟัง
อืม
บ้านนี้หลังจากที่เฮาเว้าไปแล้ว ตอนแรกเพิ่นว่าสิ บ่ให้ลงคลิปอีกแล้วดิ
อืม
จนกว่าวันที่14 15 โค้งสุดท้าย
อืม
นั่นล่ะหลังจากเห็นคอมเมนต์ของ FC เนาะคอมเมนต์มาต่างๆนานาหลายอย่างเข้าใจบ่ตรงประเด็นจับมาบ่ถูกบ่ฮู้จักว่าพระเอก
คือหยัง
คือหยัง
บ่รู้ว่าสิคือ ตัวใดกันแน่จังซี่
เพิ่นก็ว่าเอ้า ก็คือว่าล่ะแต่ละคน คือคิดได้บ่ซ้ำกันเนาะ
วาสนาคนเฮาบ่คือกัน
ครับ แล้วอีกอย่างนึงบางคนเบิ่งจนจบละเอียดเข้าใจบางคนเบิ่งหม่องนี้น้อยนึงเบิ่งหม่องนี้5วิเบิ่งหม่องนี้10วิมาเบิ่งหม่องนี้อีก20วิก็ได้จับประเด็นบ่ได้บาด
แม่น อืม เพราะฉะนั้นพยายามเบิ่งให้ จบ
ครับต้องเบิ่งต่อเนื่องเนาะต้องเบิ่งให้ต่อเนื่องเบิ่งให้ต่อเนื่อง
เพราะว่ามันเป็นคลิปเล่านะ
ครับ
เป็นคลิปเล่าบ่แม่นว่า เฮาโชว์ตัวเลขโลด
ครับ
คันเฮาโชว์ตัวเลขนี่อ้าวบ่เป็นหยังแต่คลิปเล่าต้องฟังโดยละเอียด
ครับ ครับ เอามานี่เขียนเนาะ
เอาเขียนให้เพิ่น อาจารย์เพิ่นให้เขียนหยังกากบาทพิมพ์ในศูนย์ เอาเฉลยแอนแอน
อ่ะ หลังจากนั้นนะครับอาจารย์มัน ว่าเอาเขียนลงไปซะว่าสั่นอ่ะโอเคเขียนให้ FC เบิ่งนะครับตามที่ทางพระอาจารย์เพิ่นบอกมาครับผม53เนาะ53ตัวที่ขาดหายไปคือ53ครับ แมน
วงกลมนะ
ฮะบ้งอยู่บ่
วงตัวเพิ่นว่าพระเอกเด้
เอา โอ้โหฉันบ่ได้เขียนสีแดงเนาะ
อืม อืม
อ่ะครับ คือตอนนี้ยังเป็นว่าที่พระเอกอยู่
อืม
ยังเป็นว่าที่พระเอกอยู่ถ้าเกิดพอกับ19เป็นว่าที่นางเอกอยู่
อืม
นะครับเป็นว่าที่ซื่อๆ แต่ว่าถ้าหลังวันที่ ถ้าฮอดวันที่16 หลัง4
16 อืม
โมงเขาสิฮู้ว่าอันใดเป็นพระเอกของแท้อันใดเป็นนางเอกของแท้
อืม
ตอนนี้กำลัง
กำลังคัดโต
คัดโต <laughs> อ่ะมีอีกประเด็นหนึ่งนะบัดนี้
อืม
พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าหลังจากเขียนออกมาแล้วนี่ได้พากันนั่งเบิ่งบ่ได้สังเกตเบิ่งบ่
เนี่ย
ว่าตัวเลขนี่ มัน แปลกๆบ่
แปลกค่ะ
แปลกไหม
แปลกค่ะ
แปลกตรงไหนครับ
อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวเนาะเป็นความเชื่อส่วนเจ้าของ
ครับ ครับว่า
เพิ่นเขียนตามแนวนอนแม่นบ่มันสิเป็น563แม่นบ่
ครับ ครับ
ตอนนี้คือคันแม่นจังรวยบ่เลิกคิดเนาะสิเป็นเพราะว่าอาจารย์เพิ่นสิว่าย่านเบิ้ลแม่นบ่ เพิ่นสิย้ำหลายเที่ยวเด้ ย่านเบิ้ลแม่นบ่เพิ่นว่า
แม่น
คันแม่นรวยบ่เลิกสิเอาทั้งตั้ง อันนี้เป็นประเด็นที่แบบเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
แนวตั้ง
เพราะมื้อนั้นเพิ่นว่า
เพราะมันตรงกันหมดเลยไง
อาจารย์น้อยดิ
ไม่งั้นจะตั้งทำไมอ่ะเนี่ย
ว่าว่าย่านเบิ่น
หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบ
ย่านเบิ้ล
อืม
ตรงหลักสิบ
คือเพิ่นบอกว่าให้ระวังนั่นล่ะ
อืม
เอาง่ายๆคือ
อืม
เพิ่นว่า เบิ่งแล้วเลขมัน งวดนี้มันสิบ่เบิ้ลบ่หามไปจังซั่นบ่ นะเพิ่น คืออันนี้คือความรู้สึกความคิดซื่อ
เห็นหลวงปู่แล้วเบา
อืม
ๆพอเพิ่นเห็นเลขมันเรียงมาเนาะ
เรื่อยๆไง
อืม
6566แม่นบ่
อืม
3335
อืม
จังซี่นะอาจสิเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง
อืม
เป็นไปได้บ่จังซี่นะ
อืม
แต่ว่า หรืออะไรเป็นหามจังซี่ไหม353จังซี่ลักษณะแบบนี้
แต่ว่าคิดว่าปัญหานี้น่าสิเป็นแนวตั้งแนวตั้งสิเป็น335หรือ533หรือ6 566 665หรือ656อะไรประมาณเนี้ยเนี่ย
ครับ
อืม
มีหามกระเบิ่นสิไม่อยู่แค่นี้คือแนวตั้ง่
แต คิดว่า2ตัวหลังนี่อย่าเบิ้ลเถาะเนาะเบิ้ลก็เบิ้ลทั้งหน้าซะ
อืม อืม
หรือซั่นก็หามซะ
ประมาณนั้น
อืม
เพราะว่า ต่อให้ถ้าเบิ้ลหน้าเนี่ย ถ้าเบิ้ลหน้าหรือว่าถ้าหามเนี่ยตัวเลขมันก็สิยังอยู่ในชุด53 63 65แม่นบ่
เห็นมา
ตัวเก่าแมน
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ถ้าจะเบิ้ลให้เบิ้ลหน้าซะอย่าเบิ้ลหลังเถาะ
อืม
บ่ซั่นก็เป็นเลขหามเลขหาบไปจังซี่
อืม
เนาะครับเนาะ
ได้ยินอาจารย์เพิ่นวางสั่นเนาะก็เลยมาสังเกตนะ
แม่น เพิ่นเห็นแล้วเ
สังเกตการตั้งหลักพร้อม
อืม
พิ่นกังวลเพิ่นย้านมันเบิ้ล
มันตรงกันทุหลักไหม
ย้านเบิ้ลย้านหามนะ เอานี่ล่ะคืออีกจุดหนึ่งที่พระอาจารย์เพิ่นแจ้งมา ที่ว่าเพิ่นเอิ้นเข้าไป แล้วก็ให้เขียนตัวนี้โชว์ให้ FC เบิ่ง แล้วก็ให้ วิเคราะห์ซอยกันเบิ่ง
วิเคราะห์ซอยกันเบิ่ง
ครับ
คันมันหามมันสิเป็นจังไดคันมันเบิ้ลมันสิเป็นได
ครับ ครับแมนแมน
แต่ที่จริงเนี่ยเลขที่ได้มาอีหลีเป็นจังซี่
ครับแมน
หรือเพิ่นสิมาบังไว้อีกจักหน่อยบ่คือจังเสาเสมาสี่ต้นอีกบ่จะนี่
ก็บ่แน่แหล้วคิดว่ามันสิมีจุดจุดหนึ่งอยู่ดอกคิดว่า
นั่นล่ะ เพิ่นสิบังจังไดลักษณะใดเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยให้ คติเฮามาคิดเขาเอิ้นคติว่าให้ข้อคิด
ให้ข้อคิดให้ข้อคิด
นะ
ให้ข้อคิดมาแล้วก็ให้เฮามาพิจารณาให้ FC เอาไปพิจารณาครับผม ซึ่ง ถ้าเลขชุดนี้ออกอีหลีถึงแม้จะเบิ้ลสิหามสิหยังถ้ามันบ่ออกตรงๆคนที่ เพิ่นมี บุญสิได้ โชคได้ลาภเพิ่นสิบ้องออกดอก เนาะแต่บางหนึงนี่โอ้บังเติบอีหลีเนาะ
โอ้บัง
บังคัก
บังทั้งเฮาปึกกับปานนั่น หมายถึงแอดมินเด้อ
แอดมิน
ครับ
เอาก็ประมาณนี้แหละครับที่อาจารย์ให้มาแจ้ง FC ด่วน
งวดบางนึงก็แม่นเอาเป็นแต่ฮอด3ตัวเนาะ
ๆแม่น
เอาอะเอ้าบ่เป็นหยังดอกงวดนี้เอาไหมแต่เพิ่นสิบังลักษณะใดก็พินิจพิจารณาซอยกัน
ครับ
แต่ที่แน่ๆผมคิดว่ามีบังแล้วล่ะ
แม่นบ่
ผมคิดว่าเพราะว่าเพิ่นเคยบังเด้บังตัวนึงอะ เลข3ตัวบังตัวนึงเลข3ตัวบังตัวนึงอะ
อ๋อ
นั่นบ่
โอ้ยถ้าบัง
บังก็บ่แม่นบ่เฉลยนี่เฉลยอยู่แต่ว่าเฮาคิดบ่ถึง
บ่
เฮาคิดบ่ถึง
ช่องว่างเลยค่ะ
อ่ะเอาสั้นตัวเนาะ
ครับผม
อ่ะจังได๋ก็คลิปนี้ก็ เริ่มกดไลค์กดแชร์ไว้
ครับ
กดติดตามไว้ เพื่อว่ามีความเคลื่อนไหวจังไดมันสิบ่ได้พลาดเนาะปฏิว่าเอ้าเลขออกแล้วคือว่าถูกเนาะคือบ่เห็นลงเลขตัวนี้ปฏิว่าหลายท่านหลายคนเพิ่นคอมเมนต์มาว่าจังซั่น
ครับ วันที่14หรือไม่ก็วันที่15จะเป็นโค้งสุดท้าย
ครับ
พอหลังจากนี้ไปฮอดวันที่14นี่ เขาจะบ่ลงคลิปแล้วนอกจากพระอาจารย์เพิ่นสิมีอหย่างด่วนๆมาแจก จังค่อยสิ เอามาลง ครับ
กับอีกแนวหนึงที่ทีมท้ายไว้เนาะ ปู่ดอนมีที่เด็ด
ปู่ดอน
กับปู่ล่องหนมีทีเด็ด
นี่ล่ะ
ที่ได้ไปนมัสการเนี่ย
ผมอยาก ไปหาปู่ล่องหน
มื้อนี้เลย
ที่เขาจะไปนี่
อาจารย์ ปู่ล่องหนเพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่า มีที่เด็ด
บอกเข้าเป็นมาสู่ FC ฟังในปู่ล่องหนจากหน่อยนิดนึง
นิดๆบ่
ครับเอานิดนึงปู่ล่องหน
งวดที่แล้วเม็ดเดียว14
เม็ดเดียว14
114
งวดก่อน
ให้114เลย
ครับ
งวดก่อนก็ถึงมา
ครับ
งวดก่อน05
ปูล่องหน บ่เคยสัมผัสออกคลิป
บ่สามารถเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์จักเที่ย
ครับ แต่ว่ามื้อนี้ที่เฮาได้รับโอกาสเพราะว่า
เพราะว่า เพิ่นมาวิเคราะห์แล้วเพิ่นให้เห็นเฮาไปเฮ็ดไปสร้างทั้งส่วน
วัดพุทธดง 012
วัด ปู่ธุดงค์ 012เพิ่นก็มีอุปถากเพิ่นอยู่หั่น
ครับ ครับ
อุปถากเพิ่นได้ไปรายงานว่า บุญพารวยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเด้อเพิ่นซอยวัดซอยว่าเด้อ อันที่พ่อที่ ให้เพิ่นมาถ่ายทำพ่อได้แบ่งปันแนวทาง FC กะเทียเพิ่นได้โชคได้ชัย
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาเบอร์โทรผมนี่ให้ปู่ล่องหน
ให้ปูล่องหน
ปู่ล่องหนก็เลยโทรมาตัดสินใจอยู่3มื้อชั่วสิโทรมา
เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยออกจากเทื่อเนาะ
เพราะ ว่าให้เบอร์โทรไปแล้ว 2-3 มื้อแล้ว
ครับ ครับ
เพิ่นก็ลองเพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่า สิให้แนวทางอยู่ดอกงวดนี้ว่าซั่น
ครับ
ผมก็เลยว่าโอ้ยคันจังใดนี่ผมขออนุญาต เข้าไปนมัสการได้บ่
ครับ
พอที่ ได้ไป เว้าไปจาไป
สนทนากับเพิ่นจักหน่อย
สนทนากับเพิ่น
ครับ
ขอความรู้ในการดำรงชีวิตนี่สิเฮ็ดจังไดว่าซั่นดอกว่าสิซื้อตัวใดว่าซั่นดอกว่า <laughs> เนาะ
<laughs> ความรู้ในการดำรงชีวิต
ลงเอ่ยจังซี่นะ
เอา
ขอไอ้แนวทางการดำรงชีวิตนะครับว่าซั่นดอกว่า
เอา ก็ถือแล้วเพราะว่าถ้าเฮาถูกเนี่ยถ้าเพิ่นไหนว่าถูกแล้วเฮาซื้อถูกเนี่ยเฮาก็สิมีแนวดำรงชีวิตเด้
ครับ เอาว่าซั่นเนาะตกลงว่าเพิ่น
ครับ
อนุญาตอยู่
ครับผม
เอาครับว่าเป็นหยังมาโลดเด้อว่าซั่น มากับมื้อนี้ก็สิได้พาทีมงานเดินทางไปเนาะ
ครับโอเคครับ
ขากลับมาสิแวะมาหา
ปวดปลาอุดร
ปู่ วัดป่าอุดร
ครับ
ซึ่งปู่วัดป่าอุดรว่าเข้มข้นแล้วว่ามันเข้าสำปีกวนกำลังสิได้กิน
เพิ่นโทรมาหาแต่มื้อก่อนพุ่นเด้
เข้มข้นนะ
เพิ่นก็โทรมานี่แน่โทรมาหา โทรมาผมก็โทรปานใดสิมากันน้อซั่น
ครับ
เอาถอนตัวเฮาก็ได้
กระทำตัวเนาะจังไหนกันมันโดนโพดแล้วล่ะเอา
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ